วัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกัน ในช่องธาร กมลาอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของเรื่องทศชาติแล้วนะคะ ใน EP ที่ 12 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมารับฟังกันได้เลยค่ะ 6. ศีลบารมี ศีลบารมีคือการระวังรักษาและสำรวมกายวาจาใจ ระวังรักษากายไม่ทำให้ผู้อื่นหรือสัตว์ เกิดความลำบากหรือเดือดร้อน ระวังรักษาวาจาไม่กล่าวร้ายหรือกระทบกระทั่งจนผู้อื่นเดือดร้อน และระวังรักษาใจไม่ให้คิดร้ายต่อเพื่อนมนุษย์หรือสัตว์ ให้ได้รับความเดือดร้อนจนถึงไม่มีความต้องการที่จะพบเห็นมนุษย์หรือสัตว์ใดๆพินาศย่อยยับ เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระภูริทัต นั้นพระองค์ ทรงรักษาศีลอย่างเคร่งครัด ไม่ผูกใจเจ็บหรืออาฆาตต่อพราหมณ์ที่มา จับพระองค์ทั้งที่พระองค์สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้โดยง่าย แต่ก็กลัวว่าถ้าทำลงไปก็อาจจะทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต พระองค์จึงยอมทรมานทนเจ็บปวดก็เพื่อรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เพื่อที่จะให้ถึงเป้าหมายก็คือการบรรลุ พระโพธิญาณนั่นเอง นี่จึงเป็นการบำเพ็ญถึงขั้นศีลปรมัตถบารมี คือรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิตของตน จนยอมสละ ได้แม้กระทั่งชีวิต 7. ขันติบารมี ขันติบารมีคือความอดทน อดกลั้นต่อความทุกข์ ทั้งทุกข์ทางกายและทุกข์ทางใจ การอดทนต่อทุกข์ทางกายในขั้นต้นก็คือ ทุกข์ที่เกิดจากความร้อนความหนาวความหิวกระหาย ความอดทนต่อทุกข์อันเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้น การอดทนต่อทุกข์ทางใจก็คือ อดทนต่อการพูดจาถากถางหรือคำดูถูกเหยียดหยามจากบุคคลอื่น พระจันทกุมารคือตัวอย่างที่ชัดเจนถึง ขันติ คือความอดทนอดกลั้นต่อการใส่ร้าย และเพื่อความสุขของคนหมู่มากก็ยินยอมที่จะรับโทษแทนเพียงลำพัง เพื่อความสุขของคนอื่นโดยไม่คิดตอบโต้ เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระจันทกุมารนี้ พระองค์ก็ถึงพร้อมในการบำเพ็ญขันติบารมีทั้งสามขั้นคือ 1. ขันติบารมี คือยอมเสียสละทรัพย์ อำนาจ คนรัก โดยไม่ยอมละทิ้งขันติ 2. ขันติอุปบารมี คือยอมสละอวัยวะเพื่อรักษาขันติ และที่สุดคือ 3. ขันติปรมัตถบารมี ที่ยอมสละแม้ชีวิตมากกว่าจะยอมละขันติ 8. อุเบกขาบารมี อุเบกขาบารมีคือการวางใจให้เป็นกลาง แม้จะมีเหตุการณ์ที่จะทำให้เกิดความยากลำบากหรือยุ่งยากใจก็สามารถวางใจให้เป็นกลางไม่โกรธเกลียดตอบ การมองทุกอย่างตามสภาพความเป็นจริงคือการบำเพ็ญอุเบกขาในเบื้องต้น การยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นโดยไม่ยอมให้อคติเข้ามามีอิทธิพลเหนือจิตใจจนเอนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเช่นความรักความชัง คือขั้นที่สูงขึ้นมาสูงสุดก็คือการบำเพ็ญอุเบกขาจนเกิดญาณสมาธิ ซึ่งเกิดจากความสงบระงับจากกิเลสทั้งปวง เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระนารทพรหมที่มีอุเบกขาสูงสุดปราศจากความสุขหรือทุกข์ซึ่งเป็นผลมาจากความรักหรือความชัง และยังได้ชี้ทางสว่างให้มนุษย์เห็นว่าสัตว์โลกย่อมมีกรรมเป็นเครื่องกำหนด ทำดีหรือชั่วย่อมได้สิ่งนั้นเป็นเครื่องตอบแทน ทั้งยังชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ในการเลือกคบมิตรสหายไว้ด้วย ซึ่งจะมีผลต่อการกระทำของเรา 9. สัจจะบารมี สัจจะบารมีคือการรักษาความจริง และมีความซื่อตรงต่อคำที่ได้พูดไว้ เมื่อพูดไว้อย่างไรก็จะยอมรับในสิ่งที่พูดไว้ เพราะคำพูดที่ออกมาเพื่อความจริง ความถูกต้องเที่ยงธรรมสัจจะบารมีนั้นมิใช่แค่วาจา แต่ยังรวมไปถึงสัจจะบารมีทางกายด้วย นั่นก็คือการให้สัจจะกับตัวเองว่าจะไม่ทำสิ่งชั่วร้าย ไม่พูดสิ่งชั่วร้าย และจะไม่คิดสิ่งชั่วร้ายทุกประการ ในทางตรงข้ามก็คือการบำเพ็ญสัจจะบารมี ที่จะพูดแต่ความจริง พูดคำอ่อนโยน หรือคำที่ทำให้เกิดความสามัคคี คำที่ก่อให้เกิดประโยชน์ และคำสัตย์ ว่าจะไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ซึ่งเมื่อตั้งสัจ จะแล้วก็ปฏิบัติตามนั้น สัจจะบารมีที่ควรทำเป็นอย่างแรกก็คือ สัจจะที่จะซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน ต่อบุคคลอื่น ต่อความเที่ยงธรรม เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นวิทูลบัณฑิตนั้น ก็ได้บำเพ็ญสัจจะบารมีไว้ครบทั้งสามขั้นคือ 1. สัจจะบารมีที่จะรักษาสัจจะยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทอง 2. สัจจะอุปบารมีคือยอมสละอวัยวะร่างกายเพื่อรักษาสัจจะ 3. สัจจะปรมัตถบารมีคือรักษาสัจจะยิ่งกว่าชีวิต เหมือนคำกล่าวที่ว่า เพราะข้าพเจ้าไม่เคยทำชั่ว จึงไม่กลัวว่าความตายจะมาถึงเมื่อใด 10. ทานบารมี ทานคือการให้เพื่อสงเคราะห์ผู้ที่ขาดแคลน ให้เพื่อเป็นการผูกมิตร ให้เพื่อบูชาคนที่ควรบูชา การบำเพ็ญทานบารมีในเบื้องต้นเรียกว่าอามิสทาน คือการสงเคราะห์ผู้อื่นด้วยวัตถุสิ่งของ นับแต่ญาติพี่น้อง พวกพ้อง สมณพราหมณ์ ผู้ทรงศีล จนถึงสัตว์โลกอื่นๆ ตามแต่โอกาสและความเหมาะสมแก่ฐานะ ทานบารมีที่สูงขึ้นไปก็คือการให้ธรรมเป็นทาน รวมถึงการแนะนำสั่งสอนให้ผู้อื่นครองตน และคิดทำแต่สิ่งดีจนสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง นั่นก็คือการให้ทานด้วยปัญญาเรียกว่าธรรมทาน ครั้งที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรนั้น พระองค์ทรงบำเพ็ญทานบารมีครบถ้วนทั้งสามขั้นตอน เพื่อให้บรรลุถึงพระโพธิญาณนับแต่ขั้นต้นคือทานบารมี ทานอุปบารมี จนถึงทานปรมัตถบารมี จบแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาในอัครสาวกของพระพุทธเจ้า อัครสาวกของพระพุทธองค์ รอติดตามกันใน EP 1 นะคะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ